แต่มันมีความลับจะบอกนะ มันสามารถเล่นไฟล์ MP4 ได้ด้วย สวัสดีค่ะ เมยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ฟอร์ดตะวันออกมอเตอร์คาร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้เมยจะพามารู้จักกับเจ้า XL Street นะคะ ตัวที่อยู่ด้านหลังเมยเลยค่ะ มาดูจุดที่ 1 กันเลยนะคะ ก็จะเป็นลายสติกเกอร์ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ จะคาดตั้งแต่ด้านหน้ายันด้านท้ายเลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของฟอร์ดเลยนะคะ จุดที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ค่ะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 2.2 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้าค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 14.7 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ตัวนี้ก็อ้างอิงมาจาก Eco Sticker นะคะ สำหรับเจ้ากระบะตัวนี้นะคะรองรับน้ำหนักได้เยอะมาก สำหรับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเราก็คือพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเอง ซึ่ง Ford จะให้มาในรถทุกรุ่นค่ะสำหรับเจ้า Ford XL Street นะคะ ก็มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วค่ะ แต่มันมีความลับจะบอกนะ มันสามารถเล่นไฟล์ MP4 ได้ด้วยนะคะ เรามาดูราคาเจ้าคันนี้กันดีกว่า ราคาเจ้าคันนี้ก็จะอยู่ที่ 672,000 บาทค่ะ ดาวน์อยู่ที่ 25,500 บาท ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 5,999 บาทค่ะสำหรับใครที่สนใจหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เพจนี้เลยค่ะและวันนี้เมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย